ร้อยครับใครจากวันพิมพ์ดาวไม่ไหวเสียจัด
เป็นหลายช็อตเลยเฮีย
ฮัลโหลอันนี้ขึ้นยังอันนี้คือ YouTube ขึ้นยังอ่ะ ขึ้นแล้วปะ
เช็คให้พี่
ดูหน่อย
เปิดขึ้นแล้ว
อุ้ยเท่จัดมันชัดแล้วปะ ยังไม่ชัดหรอวะ
ไม่รู้ผมกำลังดูโฆษณาพี่
นะขอดูหน่อยภาพมันชัด
เอ้ยชัดพี่ชัดละ
ชัดแล้วใช่ปะเอาละลั่นละ
ชัดละ
ไม่วอร์มด้วยเอาดิ เฮ้ยทำไมภาพมันเป็นแบบนั้นวะมันเป็นภาพมันเป็นแบบนี้วะโหลทำไมมัน จอมันกินดำไปเยอะปะ ทำไมภาพมันอ๋อไม่กินนี่หว่าอ๋อมันดำที่ขอบจอวะ หรือไม่ดำวะไม่ดำนี่หว่า
อาจจะขอบก็ได้นะพี่
ไม่ดำไม่ดำปรับ full screen แล้วก็ไม่ดำละ
คือผมตื่นไวจัดมันเนี่ย
ตื่นไวเหรอวะคุณนอนไม่ตื่นเลยหลับเพลิน
ผมตื่นเที่ยงอะ เที่ยงเที่ยง
อ่านแชทยังไงนี่ ยังไม่ setting อื่นเลยพวก follow พวกอะไร ถ้าเรเดียนไม่ทันขอสัก300-400แต้มอ่ะ300แต้ม400แต้มก็ได้เดี๋ยวเอ็กหน้ารีบปั่นต้นซีซั่น ทองร้องน่าตีมา2 ชั่วโมงพอ เฮ้ยมัน delay อยู่เลยเนี่ย หนูต้องปรับความเร็วคูณ2ถึงไม่ delay โอ้เออไม่ delay ไม่ delay
โอ้โหโหลดไอ้เนี่ย แบบเดียว
แบบแม่งไม่น่าเล่นเลยว่ะ pool นี้เมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยน pool แบบต้องรอปีหน้าเลยเหรอ
รอ re-rank เหรอพี่
มัน อ๋อมันเปลี่ยนทุกรีใช่เหรอมันเปลี่ยนทุก re-rank เหรอ
ประมาณนั้นพี่ส่วนมากเขาจะเปลี่ยนตอน re-rank
ทำไมแชท disable for live stream วะ มันมีให้พิมพ์ป่ะเจมแชทอะ มี
ผมไม่ได้ login ไว้อะดิพี่โทร
อยู่มีอยู่ กูไม่เห็นอะ
โอ้โหเหลือคนหนึ่งว่ะ
เออก็ชัดอยู่นะ เอาดี rotate C ทุกคนเลยเหรอ
One more right side, one one side.
Spike is down.
Spike down A.
อยู่ไหนอะ
ไอ้
โอ้ยอยู่นี่
Last player standing.
เฮ้ย อยู่บอมนี้เยอะจัง เสียวะ
Wind. Show me where to go.
สี่ตัวพี่เมื่อกี้
โอ้ไม่มีใคร rotate กลางเลย อยู่ A หมดเลย อุ้ยเห็นสองตัว อุ้ยแนบเชือตัวอยู่วะ
โอ้ใช่
Spike down A.
เซน่า FK ไอ้เหี้ย
โอ้101ไม่ตาย แม่งเอ้ยตัวข้างบนก็จะปาดตัวข้างล่างก็ทำท่าจะปาดแต่ไม่ปาดสักตัวเลย Actually 94ว่ะ
ไม่แต่มันก็ดูดีเลยนะพี่
ดีเลยมันถ้าปรับคูณไม่ดีเลย
ลองคูณสอง
โอ้ยคมพี่คม
เนี่ยคูณสองมันก็ไม่คูณสอง
พอดีเพื่อนเลยเอาคันเหรอ